ไปนกอ่ะ
ใช่ แหมเจ๊จะได้หายด้วย
เอาเร็วๆนี่
จับแขนพี่น้ำตาลเนี่ยเฉยจับแขนพี่น้ำตาลจับแขนพี่น้ำตาลตรงนี้
มาจับแขนพี่มา
ค่อยๆปล่อยไปค่อยๆไป
เอายังหนึ่งสองสามไปสิลูก
อ้าวไม่ไปอีก
เอา
อ้าวไม่อยากไป อยากอยู่นี่เหรอลูก เอ้ยชอบชอบชอบหวยงวดนี้ออกอะไร
น้องไม่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ไปด้วย
พี่เจษบอกให้นกไปสิลูก
ไป
เอาเร็วๆเนี่ยมันไม่เจ็บเลย
บอยบอกบอกให้นกไป
เหมือนกินตีนไก่ ไปเร็ว
ไปแล้วไป
บ๊ายบาย
ไป
อืมสงสาร
ไปดิ
มันไม่ยอมไป
ไม่ยอมไปด้วยอยากอยู่นี่อ่ะดูดิ
เจสต้องเลี้ยงมัน
อ้าไปแล้วเดี๋ยวเออเขามีเพื่อนแล้วเนี่ย มีข้าวสารไหมให้กินเนี่ยเอาข้าวสารเลยนะ
ข้าวสารเลย
บ้านกลับมากลับมานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
กลับมานี่
ไปแล้วไปบ้านโนนแล้ว.